ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.จำนวนผู้ขัง 2,206 คนระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ต้องขังเรือนจำจังหวัดสระบุรีนะคะ เพื่อปฏิบัติเวลานะคะบัดนี้ถึงเวลาอันสมควรแล้วค่ะ ขอกราบเรียนเชิญดอกไม้ รับทราบวัตถุประสงค์ของโครงการพร้อมเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดสระบุรี เพื่อปฏิบัติงานอาสาสมัครสาธารณสุขอสรจ.ครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 ค่ะ พร้อมให้โอวาทแก่ผู้อบรมในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรือนจำจังหวัดสระบุรีขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดสระบุรีนะครับ เพื่อพัฒนาปฏิบัติงานอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำอสรจ.ครั้งที่ 1 ในปีงบ 2568 นะครับในปีพ.ศ. 2563 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโครงการรัฐไทยปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งเน้นในการส่งเสริมด้านเครื่องมือแพทย์การบริการทางการแพทย์ทางการพยาบาล พัฒนาองค์ความรู้ด้านสาธารณสุข ที่จำเป็นแก่ผู้ต้องขังและองค์ความรู้ด้านสุขภาพอนามัยในเรือนจำแก่อสรจ.สนับสนุนการฝึกอบรมอสรจ.ให้มีความรู้ความเข้าใจในการเฝ้าระวังคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นดูแลช่วยเหลือและถ่ายทอดความรู้เพื่อส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคตลอดจนดูแลสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพและสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมในกลุ่มผู้ต้องขังในเรือนจำโรงพยาบาลสระบุรีร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดสระบุรีเรือนจำจังหวัดสระบุรีจึงได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดสระบุรีขึ้น เป็นการอบรมอสรจ.ครั้งที่ 1 ในปี 2568 โดยมีผู้รับการอบรมทั้งสิ้น 60 คน เป็นชาย 52 เป็นหญิง 8 ใช้เวลาอบรม 5 วันตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 20 ธันวาคม เนื้อหาครอบคลุม 6 หมวดวิชาตามมาตรฐานการฝึกอบรมอาสาสมัครอสรจ.ปีพุทธศักราช 2563 บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านนายแพทย์พรพัฒน์ ภูนากลมนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด สระบุรี ประธานในพิธีกล่าวเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดสระบุรี เพื่อปฏิบัติงานอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัด เรือนจำอสรจครั้งที่ 1 ปีงบประมาณพ.ศ. 2568 และกล่าวให้โอวาทแก่ผู้เข้ารับการอบรมเป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาคุณภาพและรูปแบบบริการสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระบุรี ท่านวิทยากร เจ้าหน้าที่ ผู้ต้องขังและผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผมรู้สึกยินดีที่ได้ มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ต้องขัง เรือนจำจังหวัดสระบุรี เพื่อปฏิบัติงานเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ พุทธศักราช 2568 ในวันนี้ กระทรวงยุติธรรมโดยกรมราชทัณฑ์ ได้รับความร่วมมือร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุข นะครับ เห็นความสำคัญถึงสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังในเรือนจำโดยส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการจัดทำหลักสูตรอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำและนำไปใช้ในการฝึกอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำให้มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นคัดกรองโรคเบื้องต้นสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมสำหรับตนเองและผู้ต้องขังในเรือนจำและได้รับการบริการทางด้านสาธารณสุขอันมีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมเสมอภาคตามสิทธิ ดังนั้นผู้ต้องขังที่เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสุขภาพในครั้งนี้ถือว่าเป็นผู้ที่มีโอกาสที่ดีจะได้รับความรู้และประสบการณ์ด้านส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการดูแลสุขภาพตนเองและครอบครัว บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดสระบุรีเพื่อปฏิบัติงานอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำอสรจครั้งที่ 1 ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ขอให้การดำเนินงานตามวัตถุประสงค์และขออวยพรให้ทุกท่านประสบ ความสุขความเจริญทุกประการขอบคุณครับ
ฮะ ตัดเลยครับ
ครับ แต่คุณหมอ tele มาจากโรงพยาบาล
Tele จากโรงพยาบาลค่ะสถาน
อ๋อแล้วคุณหมอเห็นหน้าคนไข้ตรงผ่านตรงนี้
เห็นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องทันตกรรมค่ะ
ฟันมาล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
ฟันมาล่าสุดน่าจะเป็นเดือนที่แล้วค่ะเห็นบอกว่าเดือนนี้มีติดภารกิจประชุมอะค่ะ
เดือนที่แล้ว
เดี๋ยว
แต่ว่าเดี๋ยวมีถอนฟันใหญ่ของโรงพยาบาลสระบุรีเข้าวันที่
23
23ค่ะ
หน้าวันจันทร์หน้าค่ะ
เป้าหมาย 150 คน
ปกติ ฟันเนี่ยจะมาวันเดือนทุกเดือนเดือนละครั้ง
เดือนละ2ครั้งค่ะ
เป็นสสจมาเดือนละสอง
เป็นวันพุธ
แต่คุณทางโรงพยาบาลสระบุรี มีเหรอ
บอกมีเครื่องนี้ผมก็งงเลยที่นู่นเรียนสอง สาธารณสุขจังหวัดกับเราตกร่วมกันแล้วเราก็โดนเขาเอ็ดเวลาเราประชุมอ่ะ
ฮะ
ผมเคยโดนที่เดิมไงผมบอกเฮ้ยมาดูห้องมันเหมาะสมอะไรยังไง ก็ทำได้ทุกวัน ครับ
คือปัจจุบันเนี่ยมีเครื่อง portable ซึ่งเป็นของโรงพยาบาลแล้วก็ยกมาไว้ที่เรือนจำอะครับคือปกติเนี่ยทุกสัปดาห์จะมีคือจะ portable ประมาณสัก3สัปดาห์แล้วก็จะเป็นรถใหญ่ที่เข้ามา
เดือนละครั้ง
หนึ่งเดือนละครั้งฉะนั้นคือเดือนหนึ่งจะได้ทุกสัปดาห์ก็คือรวม4ครั้งทีนี้มันมีปัญหาว่า portable เนี่ยก็คือเพิ่งเสียประมาณสักเดือน2เดือนแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่โรงพยาบาลสระบุรีกำลังทำเรื่องไปถึงผู้อำนวยการแล้วก็หาช่างที่จะมาซ่อมอยู่
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ จะได้ง่าย แต่คุณหมอสรันช่วยดูอยู่ เป็น consultant ให้อยู่ แต่บังเอิญ สระบุรีก็มีแพทย์ ค่อนข้างตึง ตึงอีกแบบหนึ่งแต่ก็ดีกว่าทางอีสานเยอะอยู่ อีสานอย่างที่อยู่กันแล้ว
ตายเลย
ลาออก
<laughs> ตายอย่างเดียว
แต่นี่เราก็ยังตึงเหมือนกัน